สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็วๆอยู่ดีมีแห้งอยู่เดมีฮีคลิปนี้ คลิปนี้ พาเทวดา พาเทวดาออกมายัง พาเจ้าหมูอ้วนออกมาเดินนะคะ โอ้โห หมดรอเลย <laughs> หมดรอแต่หน้าฟัด ดมดมดม สวัสดีครับ สวัสดีครับเห็นยังวะ ตัวนึงเห็นไกลไปทางหุ่นแล้ว มุดป่าไปหุ่นแล้วเพิ่น เฮ้ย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  เฮ้ยตายสิให้เมื่อวะนะอ้าวบัดนี้ ว่ามันมองลิ้นเดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อ พุ่นเพื่อนเพื่อนเพิ่นมาแล้วพุ่น ว่ามันเพื่อนเพื่อนพี่พี่ พี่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 เพิ่นมาแล้วพุ่น ฝนคือลิ้นบาดนี้พี่น้องฝนเด่นเฮ็ดจังได๋ล่ะบาดนี้ ฝนนี่ยังก็สิมาลิ้นยามเขาสิขึ้นเล่าโอ้ยเงือดไหล ฝนตกปะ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  เขาเมื่อเถอะปะ ฝนตกสิไปจังใดเดี๋ยวนี้ก็ยังว่าฝนตก เว้ย ฝนตก <laughs> แล่นเขาเฮือนเกือบบ่ทัน ฝนอิหยังก็สิมาตกโอ้ยเงือดฝนเด้ ได้แต่นั่งมอง ได้แต่เบิ่งออกไปบ่ได้บัดนี้สุมน้ำพื้นบ่บัดนี้เฮ้อ หมูทั้งสองออกไม่ได้นะคะฝนตก ดูเดี๋ยวมันเปื้อนสกปรกบ่ต้องออกไปเด้อลูก มันเปื้อนมันเปื้อน บ่ออกไปละอ้วน ไอ้อ้วนเอาเอาเอา ผู้ใหญ่บ้านประกาศอิหยังบุเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านประกาศโทรโข่งบ่รู้ว่าเสียงสิเข้าในกล้องบ่บุพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเสียงเข้าในกล่องเขาก็สิเอาเพลงใส่เพลงใส่เข้าไป เอาเพลงในยูเข้าไปใส่เนาะ บ่ เอาเอาเอา เอา น่าสงสารจังเลย <laughs> บ้านนี้มีเสือใส่คือหมูอยู่ พี่น้องลุงกินน้ำ ว่าจะเห็นลุงกินน้ำอยู่มันนะ <laughs> สวยเชียว โอ้ ว้าวเป็นสายเลยพี่น้องเป็นเส้นเลยจ้ะ เสร็จละเสร็จละ อีกฝั่งหนึ่งล่ะนี่ นี่อีกฝั่งหนึ่งพี่น้องเป็นสายเลยจ้ะ แต่ว่าก็สิสิขาดเส้นอยู่บ่เต็มเส้นบันได นี่ โอ้ยโชคดีแท้ โชคดีโชคมันเห็นสายลุงด้วย สวยงามตามท้องเรื่อง เบิ่งหมองนั่งมีบ่อึด <laughs> เขาไปนั่งอยู่นี่ โอ้ยเนาะ เอ้ยอย่าปีนขึ้นไปเด้ บ่ มันสิตก ปีนขึ้นไปยังเดี๋ยวนี้ เออสิปีนขึ้นไปยัง เอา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  ปีนขึ้นไปให้ยังลูก มันบ่มีดอกขี้เกียจนั่น โอ้ท้องฟ้าสวยๆ คิดดูว่าไม่ยังคิดมีเลยสาระ อืมพา พาเจ้านายออกมาย่างกะ อันนั้นอันนี้อันนี้เนี่ยต่างทายวิว ธรรมศาสตร์ให้ผู้เจ้าเบิ่งเนาะ ฝนลิ้นก็เห็นสายลุงพอดีสายลุงสวยๆ ฟ้าก็สวย แต่ว่าฝนถึงลิ้นฟ้าสีแบบนี้แต่ว่าฝนลิ้น เจ้านายสิย่างไปใส่ครับ หืมหาหยัง หดผักกับบ่ทั่วพี่น้องเอ้ยน้ำไหลพอจอกๆนี่แหม งึดไหล ไหลค่อยคักไหลแน่น้ำ บ่เบาดอก จ้องตา จ้องตาตาก็จ้องตา ยังมาพี่เร็วๆหาหยังนั่น หาหยังนั่น หืม หาหยังครับเอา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  พากันเขาไปหาหยังบุบัดนี้ มื้อนั้นคนมาตัดป่านี่แหละนี่ ตัดต้นผักขาต้นผักสะอม ภาษากลางคือต้นสะอม ภาษาอีสานก็คือผักขาข่อยมาเมียนออกมื้อนั้นพี่น้องโอ้ยมันหกคักมันเป็นเครือมันเป็นพุ่ม มือ ถือน้องเบิดแล้วยังบ่ทันได้แล้วอยู่เดี๋ยวมื้อใดว่างๆอีกสิมาเอาพวกนี้ออก เบิ่งต้นหมากขี้อ้น เวลาหมากมันแห้งนี่ติดเสือนี่หยุมเข้าไปหากันหมดเด้นี่หมู่เจ้าเออ แต่ว่าดอกเพิ่นสวยๆ แต่ว่าอัน หมากเพิ่นน่ะติ ดอกเพิ่นสวย แต่ว่าหมากเพิ่นเวลาหยุมเสือเขาโอ้ยหมู่เจ้าพี่น้อง อย่าหาสิว่าบ่บอก ยุ่มก็ไปหากันเมื่อนั้นแล้ว ภาษาอีสานก็มาขี้อ้นเนาะแต่ว่าก็บ่รู้ภาษากลางเขาเจ้าเอิ้นอิหยัง บ้านข้อยเอิ้นหมากขี้อ้น พุ่นดอกเพิ่นนั่นดอกเพิ่นสวยๆโอ้ยมือแม่ โอ้ยมือสุดยอดเลย อือ แขนก็แตกปากก็แตก มีแต่แนวแตกๆงึดไหล พุ่น เป็นป่าอยู่เบิ่งหมากเพิ่น เบิ่งหมากเพิ่นเวลาเพิ่นนั่นนี่เว้ยเป็นตาหน่ายคือหยังเนี่ย โอ้ยเขาไปหยังล่ะลูกเอ้ย จักสิเข้าไปหาหยังดอกเอาเอาเอาตาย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 บัดนี้ ขี้ตมเหนียว ขี้ตมเหนียวเด้อน่ะแม่ กล้องตัวนี้ซูมไปแต่อยากหัวแต่อยากหัว เวลาซูมมันบ่นิ่มนวล มันบ่นิ่มนวลคือกล้องอีกตัวหนึ่ง โอ้ยขี้ตมเหนียว ขี้ตมเหนียวเขาเจ้ามาเจาะบาดาลมื้อนี้ เขาเจ้าเจาะบาดาลแล้วน้ำมันพุ่งมาเขาเจ้า ปล่อยน้ำทางไหลลงมาพี่พี่น้องว่าสิให้เขาสวน ก็บ่เขาพี่น้องนางก็ไหลอ้อมสวนไปพุ่น ไหลอ้อมสวนลงมาทาง อืม หดผักก็บ่ทั่วยังวะ ว่าสิเอาอันอันอันนี้เจ้าของหดมันก็บ่ทันได้มีอิหยังอุปกรณ์ครบอยู่ มกมะเขือยาวเขากำลังเป็นหน่วย มะเขือยาวก็มะเขือยาว ไล่ตาตาคายบ่นี่ อ่างผักอีกซะก่อน พุ่นอ่างผัก อ่างหมักฮุง ไก่มีควันก็ดื้อดื้อบางคนแล่มาขี่ใส่หน้าเฮือนข่อยอีกแล้ว เออขอยบอกลูกเขาไล่คุบมาต้มอยู่มันก็ไล่บ่ทันไก่ลูกเขาก็ได้ อืม เนี่ยลูกข่อย บอกให้ลูกไล่คุบไก่มาต้มลูกก็บ่ไล่ไล่ก็บ่ทัน เออนักดาก นักดากได้แล่นมาทันไก่ <laughs> ไก่แล่นหันกลัว นักขี้โพ ไปแล้วได้ยินเสียงไก่ เอา เอาเอา เอา ไปทางใดอีกบัดนี้ไปทางใดอีก จักหาหยังหลับตามุยมุยอยู่ อ้วนดำอ้วนดำ อ้วนดำอ้วนดำพุ่นเสือโคร่งมาแล้วพุ่นเสือโคร่งยองมาแล้วเอาเอาตามขากล้องไม่เอาเอาเอา <laughs> เอาสิขวดหาหยังอีกบัดนี้ ขวดหาหยังบัดนี้เอาอย่าบอกแล้วว่าสินอนเกือก โอ้โหเฮ็ดอูดปูดอยู่บัดนี้ <laughs> เฮ็ดอูดปูดเลียกินหยังอะแลบแลบเลียกินหยัง โอ้ยเอาเอาตามสบายโลด โอ้ยเนาะ จึงมึงหยัง จึงมึงหยัง จึงมึงอิหยังบัดนี้ เอาเอาเอา อ๋อ เอากอดเข้าไป เหม็นเด้อนั่นบอกหอยนะมันเหม็นเด้อนั่น หอยเน่ามันเหม็นเด้อนั่นน่ะ เอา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 พิสูจน์กินอีกเอาเอา พิสูจน์กินอีกเอา โอ้ย แอะแอะ เอาเข้าไปตามสบายมือเจ้ารวดเอาเอา เอา เล่นมังหอยแล้วบัดนี้ หอยเหม็นเท่าไรไปแห้งมัก <laughs> โอ้ยเนาะ อืม อืม เอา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  เอาไปทางใดละบัดนี้เอา ซุ่มออกซุ่มเข้าซุ่มเข้าซุ่มออก เอาเอา โอ้ยเอา ไปแล้วเบื่อหอยเหม็นแล้ว <laughs> โอ้ย เอาไม่ยังไป <laughs> นูดำไม่ยัง <laughs> สงสัยได้กินเยี่ยวหมา <laughs> อ้าปากเล่มเลยอยู่บัดนี้ เอาเอาเข้าไป งึดไหลอย่ามุดลงไปได้น่ะลูกเก้อ อย่ามุดลงไปยังในหูนั่น นี่แหละพี่น้องเอ้ยความสุขของข่อยก็ได้ คันบ่อยู่กับสวนผักก็อยู่กับแมวคันบ่อยู่กับแมวก็อยู่กับหมา เอออีหลีเด้ เป็นจั่งซี้ล่ะ <laughs> เอาอิหยังมากมายกับชีวิตเนาะ มีความสุขกับอิหยังอันใดมีความสุขกับอันใดก็เฮ็ดไป <laughs> มีความสุขก็ปลูกผักก็ปลูกผัก มักเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาก็ว่ากันไปพี่น้องเอ้ยคนเฮามันอายุสั้นซุมื้อนี้ อืมคันอยู่แบบซีเรียสอยู่แบบเครียดๆหลายมันก็แฮ่งสั้นเข้าไปกว่าเก่าอายุคนเฮา แม่นบ่หมู่เจ้าว่าอืม มีความสุขก็เฮ็ดไปโอ้บ่เห็นหน้าแมวบ่เห็นหน้าแมวรอ หันมาหา แมวรอกัน <laughs> พอละลูกอย่าไปดมคักหลายโอ้ยกินมันสิเหยกินมันสิจาง งึดหลาย หนูดำ เอา ซุ่มเขาซุ่มบอกหมู่เจ้าอย่าสิเวียนหัวเด้อ เบิ่งเพลินๆคิดหยังหลายพี่น้อง โอ้ยพ่อใหญ่อ้วนมาแล้วไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ